เกษตรอินดี้สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาตามนัดเด้อจ้า มื้อนี้กำหนดคลอดอาด วันที่2เด้อจ้าแล้วก็เธอก็ได้มีอาการอันเจ็บท้องตั้งแต่ ประมาณตอนดึกเด้อจ้าพอหลังเที่ยงคืนเธอก็ หลังเที่ยงคืนวันที่1เธอก็เริ่มตั้งแต่ตี 1เธอก็เริ่มคลอดลูกเด้อจ้าพี่น้องนี่เด้อจ้า ตอนนี้ก็ได้เป็น ตัวผู้ ห้าโตเด้อจ้าแล้วก็ ตัวแม่สามจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ตัวแม่สามโตอันนี้เป็นลูกของอาร์ตเด้อจ้ะ เธอกับเป็นสายลาดแลนแล้วก็เฮามาใส่ลาดอีกเทื่อหนึ่งจ้ะแต่ว่าเธอก็ได้ ใหญ่ยาวคือแม่เด้อจ้ะนี่ รวมกันเป็น แยกไว้เป็นผูกับแม่ก็ได้8โตแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เธอก็กำลังเจ็บท้องอยู่เด้อจ้ะ ลุ้นว่าสิมีตัวที่หาว่าจ้ะเพราะว่าไฟสิค่อนข้างมืดเด้อจ้ะอ๋อบ่มี อ้ายขึ้นไปเอาไฟฉายตัววังหันมาก่อนได้ลูกเดี๋ยวสิส่อง ว่าเพิ่นเบ่ง เออที่ชาร์จไว้ เปิดไม่ได้ลูก อ๋อนู่นนู่นบักลาไปเปิดตรงนู้นเลยลูก ระวังอย่าเหยียบเละ จ้ะ เปิดมันก็บ่ค่อยสว่างเท่าใดดอกพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาตี 4:30เด้อจ้ะ แล้วก็เธอก็เฮ็ดท่าเบ่งอยู่กับ ยัง เฮ็ดทรงเบ่งเด้ออยู่เด้อจ้ะ จ้ะ เออได้ได้ไปเอาไฟฉายมาก่อนลูกเดี๋ยวสิมาส่องหม่องนี้ก่อน แนมบ่ค่อยเห็นปานใด ก็เริ่มคลอดตั้งแต่ตี 1พี่น้องก็ บ่คิดว่าเขาสิคลอด ตรงกำหนดป่านนี้เด้อจ้ะ <laughs> นัดวันที่2ก็บ่คิดว่าสิเป็นวันที่4พี่น้องอย่างเร็วเพราะว่า เพศ อ้าย เงียบๆ เพราะว่าเพศเพิ่นอันบ่ใหญ่แฮงเด้อจ้ะ เพศเพิ่นบ่ใหญ่แฮงมีการขยายแต่ว่าบ่ใหญ่แฮงแล้วก็แต่ว่าน้ำนมนี่มาเบิดครบ แล้วประมาณกลางดึกเธอก็ กัดนู่นกัดนี่อยู่เด้อจ้ะ ใครมาแล้วบ่ลูกเร็ว เบาๆ จ้ะ อันนี้เด้อพี่น้อง ก็กำลังถ้าลุ้นอยู่จ้ะว่ามีอีกตัวที่เก้าหรือบ่จ้ะ เพราะว่าท้องเธอก็ใหญ่อยู่ ในใจก็คาดหวังว่าสิได้ 10 บวกอยู่พี่น้อง แต่ว่าสิจั่งใดก็ถ้าเบิ่งอยู่เด้อจ้ะนี่ เพราะว่าอันยายอีทก็ สาวอีทของเฮาก็ออกไปแล้วเป็นห้าโตเด้อจ้ะ ก็ความหวังอยู่ที่อาร์ตเด้อจ้ะ พี่น้องเพิ่นจ้ะ คู่พี่น้องเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง ไฟก็บ่ฮุ่ง อาจจะสิเบิด เฮาก็เลยไปชาร์จไว้ก่อน อันนี้เธอเริ่มเบ่งเด้อจ้ะ อาร์ตกับอีทนี่ก็ใหญ่ประมาณ 200 กิโลเด้อจ้ะ แม่พันธุ์สาว อาร์ตนี่สิใหญ่กว่าอีทอีกเด้อจ้ะ ได้ความหนาพี่น้อง กะลูกเขาว่าสิเอาตัวแม่นี่ไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ ว่าสิเลี้ยงไว้เบิ่ง คัดไว้เบิ่งจ้ะพี่น้อง ทั้งกะทรงยาวดีอยู่จ้ะ อันนี้สามตัวนี่ตัวแม่ทั้งเบิดเด้อจ้ะ เท่าที่เห็น เดี๋ยวเฮาก็สิคัดตัวที่พัฒนาการดีๆ ไว้เนี่ยจ้ะ ส่วนอันนี้คือตัวผู้จ้ะ ก็มีแตกไส้อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามีใหญ่คักก็คือตัวนี้จ้ะ นี่ใหญ่คัก นี่นะคะ ตามนี่ นี่ก็ใหญ่ นี่ก็ใหญ่ โตดใหญ่แฮงนี่สามโต แล้วก็มีแตกไส้นี่ตัวผู้นี่สองโตนี่พี่น้องที่ค่อมกันอยู่นี่จ้ะ ตัวแม่นี่ก็ไล่ๆ กันเนี่ยจักหน่อยจ้ะ ไล่ๆ กัน ได้ยาวค่ะพี่น้อง ยาวแล้วก็ไหล่กว้าง แล้วก็ตัวนี้ที่นอนอยู่นี่ก็ใหญ่อยู่ค่ะ ก็ลุ้นตัวที่ห้าเด้อจ้ะ กำลังลุ้นเด้อพี่น้อง นึกว่าวังหันเบ่งสิออกแล้วก็เลยเอากล้องมาถ่ายเด้อจ้ะ ก็ยังบ่ออกอยู่จ้ะ ถิ่มระยะ สามตัวแรกออกติดกัน แล้วก็มาออกติดกันอีกสามตัว แล้วก็มาออกติดกันอีกสองตัว ส่วนของอีดก็สะดือหลุดแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง นี่อยู่ทางพี้เด้อจ้ะ กำลังกินนมอยู่ ได้อยู่ห้าโตจ้ะพี่น้อง แต่ว่าโตเพิ่น ลูกเพิ่นนี่ไล่กันเบิดห้าโต บ่แตกไซส์ เพราะว่าหน่อย แล้วก็น้ำนมแม่ก็หลาย กินสำบายใหญ่เร็ว แล้วก็ลูกเพิ่นก็สะดือหลุดเบิดแล้วจ้ะ ออกทุ่มหนึ่งวันที่ 25 จ้ะ ของสำหรับอีดเด้อจ้ะ ออกวันที่ 25 มื้อนี้ตี 4 วันที่ 2 ตี 4 วันที่ 1 <laughs> วันที่ 2 แล้วพี่น้อง เลยเที่ยงคืนวันที่ 1 ก็เอิ้นว่าวันที่ 2 แล้วจ้ะ เวลาสิเช้าเด้อจ้ะ แต่ตอนนี้ยังอยู่ตี 4 ครึ่งอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่เด้อจ้ะ อีด แข็งแรงดีสู่โตจ้ะ ก็ปรากฏว่าได้พ่อพันธุ์เดียวกันจ้ะ อีดนี่ใส่สองสายคือดูล็อกกับลาดจ้ะ แต่ว่าดูล็อกบ่ได้เลยจ้ะ หลอดแรกได้ลาดอย่างเดียว ก็เลี้ยงลูกดีจ้ะ ดูแลลูกดี ฮักลูก แล้วก็บ่ฮ้ายเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ฮ้าย เพราะว่าตอนเลี้ยงเขาก็พยายามคลุกคลี อาบน้ำ บีบนม บีบหยังให้ตลอดเลยจ้ะ พยายามให้เขาเชื่อง เพราะว่าเฮาก็มือใหม่ เฮาก็
มือใหม่ลุย
ต้องการให้เขาคุ้นเคยยามออกจ้ะ เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวตอนเช้าคลอดแล้วสิมาสรุปให้ฟังเด้อจ้าว่าเท่าใดเด้อจ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อน คงกำลังเบ่งอยู่ แต่ว่าก็ยังบ่ออกง่าย จักสิเป็นรกหรือว่าสิเป็นโตอีก จ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า